อันนี้จะเป็นผู้เล่ สองจุดห้า นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ห้า
ผู้เล่น
นิ้วนะครับ ห้า นิ้วกับ สองจุดห้า นะครับ หน้ากับหลังนะครับ หน้าจะใหญ่นะครับ หลังจะเล็กนะครับผม แล้วก็จะมีสายพานนะครับ ของคลิกนะครับ ตัวนี้จะเป็นแท้นะครับ คลิกนะครับผม แล้วก็จะมีนะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นแผ่นเพจนะครับ แผ่นเพจแบบนี้นะครับ ที่ยึดมอเตอร์นะครับ กับชุด แข็งนี้นะครับ ก็จะตัดออกประมาณนี้ครับ ตัดออกนะครับ นะ ก็แบบนี้นะครับ เวลาใส่นะครับ ก็ จะใส่ตรงนี้นะครับผม นี้นะครับ ก็จะตรงรูนะ ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ มอเตอร์ก็ประมาณนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับผม เป็นแบบนี้นะ ตัวนี้จะเป็น ชุดอะแดปเตอร์ยึดกับ ผู้เล่นะ ทีนี้ก็จะมาต่อสายนะครับ สายมอเตอร์นะครับ อันนี้มอเตอร์นะครับ จะเป็นเหลืองนะครับ แล้วก็เขียวน้ำเงินนะครับ มีสามเส้นนะครับ สายไฟหลักนะครับ
ทำงานแต่ป่าทำไม
โอเค ไปนั่งเล่นเลยลูกนั่งเล่นนู่นไปนั่งเล่นรถไป
ลองงานแต่ป่า งานแต่ป่าก็ไม่ได้ครับพ่อ
ใช่ นี่เหลืองนะครับเข้าเหลืองนะครับผม เหลืองเข้าเหลืองนะ ทีละเส้นนะครับอันนี้เข้ามอเตอร์จากกล่องนะครับสายเหลืองก็เข้าเหลืองนะ
I am I am I
แล้วก็มา น้ำเงินนะครับน้ำเงินก็เข้าน้ำเงินนะครับ เอาตามสีเลยนะครับผม ต่อตามสี แล้วก็เขียวก็เข้าเขียวครับผม อันนี้จะเป็นสายเข้ามอเตอร์นะครับแล้วก็สายเข้ามอเตอร์นะ โอเคครับตัวนี้ นะครับปิดไว้ก่อนตรงนี้ นะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นสายมอเตอร์ครับ อ่าเขียวเข้าเขียวน้ำเงินเข้าน้ำเงินนะครับเหลืองเข้าเหลืองนะครับ ส่วนสายไฟนะครับสายไฟหลักนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาก่อน ตอนนี้จะมีสายดำแดงนะครับดำสายลบนะครับเข้าลบจากแบตได้เลยนะครับ แล้วก็สายแดงนะครับก็เข้า ผ่านเบเกอร์นะครับผ่านเบเกอร์นะครับ ไม่ต้องต่อตรงกับแบตนะครับผ่านเบเกอร์ก่อนนะครับ นะครับจะเป็นตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมีสายตัวนี้นะครับ สีแดงเล็กๆนะครับตัวนี้ผ่านกุญแจนะครับ ต่อจากนี้เข้ากุญแจนะครับเส้นหนึ่งนะครับไว้เข้ากุญแจนะครับเส้นหนึ่งแล้วก็จากกุญแจมาเข้านี่นะครับเป็นสวิตช์เปิดนะครับ แต่ตอนนี้ผมต่อตรงไปก่อนนะครับก็คือใช้รวมกันนะครับผม
เอาให้หน่อยดิ เอาให้หน่อยครับพ่อ
ไหน
เอาของให้หน่อยดิ
ดึงออกเลยหรอ ดึงออกเลย ดึงม้วนก่อนม้วนก่อน ดึงเอาดึง
เท้ามันขาดเลยอ่ะ
ขาขาดเลยดึงหมุนสิ ไหนไหนขอจับก่อน อืม อ่ะไป
ใจคนสนุกเป็น
นั่งไปเลยไป
การโดนสนุกเลยอ่ะ
สลบเลยเหรอ
ตาย ตาย
นี่ครับ อันนี้คือต่อคือต่อไม่ได้ผ่านกุญแจนะครับ คือพอผมผ่านผมต่อตรงเลยนะครับ คือเปิดจากเบรกเกอร์นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องเปิดกุญแจ เพราะว่าผมต่อตรงนะครับ ผม ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่ารถมันมีกุญแจอยู่นะครับ ให้ต่อผ่านกุญแจนะครับเพื่อเปิดเบรกเกอร์นะครับ ขึ้นไปนะครับ สับเบรกเกอร์ขึ้นไปนะครับ แบบนี้นะครับ ไฟก็จะเข้ากล่องนะครับ แต่ว่าไม่สามารถไปเลี้ยงมอเตอร์ได้นะครับ ก็คือยังไม่เปิดกุญแจนะครับ ถ้าเปิดกุญแจถ้าต่อต้องแบบนี้นะครับ เปิดเปิดเบรกเกอร์นะครับ คือใช้งานได้เลยนะครับ สามารถบิดได้เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ต่อเสร็จแล้วนะครับ จะมาตรงนี้นะครับ อ่า ห้าเส้นนี่ครับ อันนี้จะเป็นสายฮอลเซนเซอร์จากมอเตอร์นะครับ มีห้าเส้นนะครับ ห้าเส้นนะครับผม แล้วก็จะมีสายจากกล่องนะครับ ตรงนี้นะครับนะฮะมีห้าเส้นเหมือนกันนะครับ ผม ตรงนี้เป็นสายฮอลเซนเซอร์นะครับ ให้เสียบเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ก็คือจบจากการต่อมอเตอร์นะครับ อ่า แล้วตรงนี้นะครับ ทีนี้มาต่อสายพวกนี้นะครับ สายพวกนี้มีอะไรบ้างนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ จุดนี้นะครับ ก็จะเป็นสาย ก็จะเป็นสายอ่ากันขโมยนะครับ ตรงนี้กันขโมยก็คือเป็นสายรีโมทนั่นเองครับผม ตรงนี้จะเป็นสายคันเร่งนะครับจะมี
อันนี้อะไรขโมยอ่ะ
ครับครับครับ อืมไปไปไปทางเลย
มันคือขโมย
อืมเดี๋ยวพอถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
กระบดี
อย่ายุอืมพอถ่ายคลิปอยู่ครับ
ดูเฉยๆนะ ที่ดูเปิดปากได้ไหม
แล้วตรงนี้นะครับ จะเป็นสายคันเร่งนะครับ เป็นดำเขียวแดงจะเป็นคันเร่งนะครับดำเขียวแดงนะครับ คันเร่งนะครับผมนะฮะแล้วก็จะมีนะครับ ตัวนี้ดำเทานะครับ ตัวนี้ดำ
จิ้ง
สีเทาๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์เบรกนะครับ เวลาเราเบรกนะครับ เบรกนะครับ อ่ามันจะตัดไฟจากระบบมอเตอร์นะครับ บิดคันเร่งไม่ไปครับผมนะฮะนะครับ ไม่ใช่เบรกว่าให้มันอยู่นะ ถ้าเบรกให้อยู่ก็คือตัวนี้ครับผม เบรกให้มอเตอร์เบรกช่วยนะครับ แต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้ครับ มันจะอ่าไฟกินไฟเยอะนะครับ ครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัวนี้ระบบอ่าสามล้อนะครับ ถอยหลังนะครับเดินหน้าถอยหลังนะฮะตัวนี้จะเป็นอ่าตัวบอกนะครับ ความเร็วนะครับของ จี พี เอส นะครับหรือว่าหน้าจอนะครับตัวนี้นะฮะแล้วจะมีสามเส้นตรงนี้นะครับ ก็จะมีดำนะครับอ่าเป็นสีม่วงๆนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับสามเส้นนี้จะเป็นอ่า
แกะแกะให้หน่อยอันนี้แน่เลย
ตัวนี้จะเป็นเกียร์นะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งกับเกียร์สามนะครับ เกียร์หนึ่งกับเกียร์สามครับ ถ้าไม่ใช้จะไปใช้เกียร์สองปกตินะครับผม อ่า นะครับอันนี้ผ่านไปนะครับ ตัวสีขาวสองเส้นนี้นะครับสองเส้นนี้นะครับ กับทิศทางมอเตอร์นะครับสมมติว่าเราต่อนะครับ
แกะให้หน่อยดิ
มอเตอร์กลับหลังนะครับสามารถเสียบตัวนี้ได้ครับผม
แกะอันนี้ให้หน่อยดิ แกะอันนี้ให้หน่อยดิ
แกะอะไรอีก
เฮ้ยกูแกะ
ไหน อ่ะไปเล่นไป ไม่มากวนได้ไหมอ่ะ ให้เล่นก็เล่นไปอ่ะ ไปเล่นไปไปนั่งเล่นอยู่หน่อย เออนั่งเล่นดีๆได้ไหม